สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิตตี้อีกแล้วนะ วันนี้ก็จะมาทำน้ำยาทำสไลม์กันนะ อุปกรณ์จะมีช้อน ถ้วยใส่ อันนี้เป็นอะไรนะ เดี๋ยว อันนี้เป็น ผงอะไรนะ ไม่ใช่ผงศรีจันทร์นะ ผงซักฟอก เออ ใช่ ผงซักฟอก อันนี้ผงซักฟอก อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาอาบน้ำนะ ก็ก่อนแรกก็เอาผงซักฟอกมานะ เปิดฝา ก็วันนี้ก็จะมาสอนทำสูตร Milk นะ ช้อนใส่ลงไป แล้วก็อันนี้คือเราใส่มาเยอะนะ ก็เลยจะเอาสัก 3 ช้อน แต่ว่าถ้าใครเอาใส่น้อยนะ ก็สัก 2 ช้อนก็ได้ หนึ่ง นี่นะ สอง อันนี้เรายังไม่ได้ตวงมานะ ก็ใส่ไปให้หมดเลยด้วยกันนะ ตีสักใส่ให้หมดเลย อ่ะ แล้วนะ อ่านให้ดูนะ มันจะตกไหมเนี่ยกล้องเนี่ย นี่นะ อันนี้คือ 3 ช้อนนะ แต่ว่าถ้าใครใส่น้อยก็เอาสัก 2 ช้อน ห้ามเหลือ 1 ช้อนนะ แต่ว่าต้องผง ต้องอะไรนะ ผงซักฟอกต้องเยอะกว่านะ เอาฝาออกไปนะ เห็นไหม เห็นนะ แล้วก็คนนะ สูตร Milk นะ อ่ะ หยดใส่เตียง อ่ะ ตั้งกล้องให้สูงขึ้นอีกนิดนึง นี่นะ สูตร Milk นะ สูตร Milk มันก็จะเหลวๆนะ สูตรนี้ประหยัดนะ ประหยัดมั้ง นี่นะ สูตรนี้ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย กด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย กดไลค์กันเยอะๆนะ บ๊ายบาย